สวัสดีครับ ตอนเช้าครับ ครับ ก็ประมาณเวลาก็ หกโมงเช้านะครับ บรรยากาศก็ หมอก ก็บ่ค่อยหลายนะครับ หมอกก็ มื้อนี้ก็บ่ค่อยหลายนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตะเว็นกำลังขึ้นนะครับ ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้ามาให้เบิ่งนะครับ มาเบิ่งข้าวนะครับ ข้าว แถวร้อยเอ็ดนะครับ แถวร้อยเอ็ด แปลงนี้ก็เป็นข้าว ข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามะลินะครับ แต่ว่าแปลงของผมนี่เป็น ข้าว เหนียวนะครับข้าวเหนียวพันธุ์พันธุ์เตี้ยนะครับ แปลงนี้ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยครับ ก็ บ่ล้มครับ ครับข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยก็บ่ล้มนะครับ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลายนะครับ ใส่ ไปเรื่อยๆครับ เทื่อละ สิบยี่สิบโลนะครับ ใส่หม้องมัน เหลืองเหลืองเราก็ใส่ไปเรื่อยนะครับ นาอยู่นี่ก็สามไร่นะครับ นี่นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าปุ๋ยสิบ่พอนะครับก็ ไปเอามาก็ ถือว่าพอดีนะครับ สำหรับนาสามไร่นี้นะครับ ก็ไอ้ที่ว่าสูงสูงนี่นะครับ เป็นข้าวแกมนะครับ แต่ว่าข้าวพันธุ์เตี้ยมันอยู่ข้างล่างนี่นะครับ นี่ครับ อยู่ต่างกันประมาณศอกหนึ่งครับ ข้าวพันธุ์เตี้ยนี่ได้หลายนะครับข้าวเหนียว แล้วก็เป็นข้าวที่บ่ล้มนะครับ แต่ว่า มันก็เป็น ข้าวแกมนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับเราก็สีกิน ก็ กินได้ ดีคือเก่านะครับข้าวเหนียว ราคาก็สูงนะครับ เคยขาย ก็สอบหนึ่งก็ได้หลายร้อยอยู่นะครับก็ซื้อกิโลละสิบสองบาทนะครับข้าวแห้งนะครับ ข้าวเหนียวพันธุ์ อีเตี้ยนะครับ เคยไปขายอยู่ครับปีว่างหั้นนี่ ปีนี้แหละครับ ไปขายมา บ่มีเงินใช้ก็เลยเอาไปขาย นะครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่กลางทุ่งนานะครับ ก็สิมี ข้าว ส่วนมากข้าว กข ร้อยห้า สิล้มนะครับ นี่ครับ ข้าวเจ้ามะลิสิล้มนะครับ คันมีลมมาสิล้มนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นข้าวอีเตี้ยนะครับ ข้าวอีเตี้ยข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวอีเตี้ยมันก็บ่ล้มนะครับ แต่ว่าข้าว ข้าวเจ้าหอมมะลิล้มนะครับ ก็ได้บ่เต็มที่นะครับคันข้าวล้ม มีปัญหากับรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวมันเสียเวลามันก็ อาจจะ ตักบ่ได้เต็มที่นะครับ แต่ว่า ข้าวนาปีมันก็ เงยคออยู่นะครับ มันมันเงยคอขึ้นนะครับ บ่คือข้าวนาปรังนะครับ ลงแล้วลงเลยนะครับ ข้าวนาปีมันก็ คันมันลงแล้วมันก็เงยขึ้นนะครับ เวลามันถอก มันก็เงยขึ้นนะครับก็ เสียหายแน่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ครับถ่ายมา ให้เบิ่งบรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ สวัสดีครับผม